สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง kapookko เกมเมอร์โอ้โหทุกคน kapookko เกมเมอร์หายไปนานมากแทบจะไม่ได้ทำเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนเหตุผลนั่นก็คือ ขี้เกียจนั่นเองค่ะ <laughs> ก็ตามนั้นนะคะก็วันนี้ในที่สุดเราก็กลับมาสักทีนะคะ แล้วก็จะมาเล่นเกมซ่อนหรือตายนั่นเอง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเราจะไปชมกันเลยเอ้ยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยโอเคไปกันโอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเริ่มมาแล้วก็อยู่ในนี้แล้วล่ะ แต่แล้วทำไงดีเนี่ย ตายแล้วทุกคนโอ้โหเขาเปิดเกมมากระทันหันมากดูสิเรากลายเป็นต้นไม้อะ เอาแล้วเอาแล้วขยับไปนิดนึงน่าจะไม่มีใครเห็น โอเค เราจะอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน หวังว่าจะไม่มีใครเจอเรา เจอไหมเนี่ยมันก็ อุ๊ย ชิบหายแล้ว ใกล้มากใกล้มาก มันไม่เห็น มันไม่เห็นได้ไงอุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะไปไหน โอ้เพื่อน เฮ้ยเพื่อนทะลุบ้านได้อ่ะ <laughs> มันมีห้องเลเซอร์ทุกคนรู้ว่าเราจะขยับไปในบ้านแบบเพื่อนดีไหม เฮ้ย อุ้ย เราเป็นต้นไม้เขาน่าจะไม่เห็นหรอกมั้ง เว้นแต่เราจะผิวปากตอนนี้อ่ะ อุ้ยตายตายตาย ลุ้นระทึกมาก เฮ้ยไอ้นั่นมันเข้าไปในบ้านแล้ว โอ้ my god เหลืออีก5คนทุกคนเราจะรอดไหมเนี่ยเราจะเป็นหนึ่งในนั้นไหม ผิวปากอีกแล้ว โอ้ ยัง โอเคโอเคเนียนเนียนเนี่ยเข้าไว้เนียนเข้าไว้อย่าตุกติกอย่าตุกติก อย่าล้นดิ เฮ้ยไม่น่าเชื่อตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิตอยู่4คนนะคะกับเวลาอีก7 6 5 4 3 2 1ไปเลยดีกว่าเอ๊ะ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 ว้าวรอดเว้ย ดีใจว่ะ เราสามารถไปสู่ศาลได้ด้วย <laughs> โอเค โอ้ยบอกเลยอันแรกรู้ระทึกมากเราจะเล่นกันต่อไปเรื่อยๆนะคะทุกคนจนกว่าจะเบื่อแล้วก็ปิดคลิป <laughs> ว้ายมาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราจะได้เล่นเป็น <gasps> ผู้ซ่อนเย้ดีใจอ่ะเอ้ย อะไรเนี่ยมันโถเหรอเฮ้ยไม่ใช่ เราต้องไปไหนอ่ะเอาแล้วทุกคนเกมกุ้งเราต้องไปตรงไหนเนี่ย เราขอว่าไปในอื่นได้ไหมนี่เราจะเอาแบบนี้เย้ อันนี้แหละ เล็กดีเราจะได้วิ่งไปทั่ว แล้วก็ซ่อนได้ง่ายโอเค เยี่ยมเลยทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะจุกให้ดูนะคะไม่รู้จะจุกได้ไหม ตอนแรกขอตรงประมาณนี้ก่อนก็แล้วกัน น่าจะไม่ค่อยมีใครเห็นอะ อย่าเพิ่งไปกดมอฟนะไม่งั้นเราจะเปลี่ยนตัว อุ้ยผิวปากกันแล้ว ไอ้เพื่อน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 ดาวเว้ยเราเป็นสามเหลี่ยมอะ โอ้ยคน โอ้ยผิวปากผิวปาก <laughs> โอเคเราอยู่ตรงนี้ดีกว่า ดีไหมเนี่ย เฮ้ยไม่น่าดีดีไหม มันไม่เห็นแล้วเราอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเฮ้ยไม่เอางี้อย่าทำอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยเรามีเพื่อนแบบเป็นขนมน้ำตาลเต็มเลยทุกคนสงสัยอันนี้มันซ่อนง่าย เฮ้ย โอ้ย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 อ้ายอย่าอย่าอย่า ตายมันมาตายง่ายจังเลยอ่ะ โอ้ยอุ้ยเรากลายเป็นผู้หาแทนนั่นเนี่ย เอาละ ไหนผิวปากสิน้องเฮ้ยเดี๋ยวมาไงตรงนี้ใช่หรือเปล่า เอ้ยมันมีอยู่แล้วนี่หว่า ตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ยไม่ใช่เมื่อกี้อะไรแวบๆเขายิงอะไรกันน่ะ อันเหลือเขาจัดการไปหมดแล้วนะ ไม่ใช่ ถ้าใช่มันคงวิ่งหนีไปแล้วล่ะ อยู่ไหนกันเนี่ย ผิวปากให้ฟังหน่อยเร็วอันนี้กองฟางมีอยู่แล้วฉันจำได้ โอ้ยแพ้แล้วแน่แล้ว เฮ้ยไม่ใช่เราเป็นผู้อะไรวะ <laughs> ไม่รู้จำไม่ได้แล้วเราเป็นทั้งผู้ซ่อนแล้วก็ผู้หานะคะทุกคน ดูสิว่าครั้งนี้เราจะได้เป็นผู้ซ่อนหรือผู้หากันแน่เอาละ เอ้ยผู้ซ่อนอีกแล้ว <laughs> โอ้โหแล้วซ่อนเป็นของใหญ่โอ้ยจะซ่อนตรงไหนได้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็นกล่อง โอเคกล่องยังดีหน่อย ก็ยังชั่ว เราต้องไปหาที่รกๆซ่อนข้างบนกันแหละ ไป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  แล้วกล่องมันจะไปอยู่ส่วนไหนของพิพิธภัณฑ์ได้เนี่ย ตรงนี้ได้ไหม ได้มั้ง เออเนียนอยู่หรือมั้ง เนียนอยู่มั้งน่าจะเนียนอยู่โอ้ มีใครซ่อนข้างบนเหมือนเราไหมเนี่ย เป็นเพื่อนอยู่ไหนกันหมดอะ หรือเราจะไปซ่อนไปตู้นั้นดีทุกคน ออกไปตอนนี้น่าจะทันไหมอะเฮ้ยคอมพิวเตอร์เดี๋ยวโน้ตบุ๊กมันวิ่งขึ้นมาแล้วทุกคนมันตรงนั้นน่าจะโดนนั่นนั่นนั่นน่ะโอ้โหย โคตรเนียนเลยเพื่อน คิดได้ไง เอาแล้วทุกคนตอนนี้มีคนขึ้นมาแล้วก็พยายามยิงโน้ตบุ๊กนะคะไม่รู้จะโดนเราจะโดนลูกหลงไปด้วยหรือเปล่า เฮ้ยมันจะผิวปากใน2 3 1 <laughs> มันอยู่ใกล้ซะด้วยอ่ะ เอ้าเรามีเพื่อนเป็นต้นไม้โอ้โหเนียนมากเพิ่งเห็น เพื่อนอย่ามาทางนี้เดี๋ยวเราโดนลูกหลงไปด้วยอย่ามาตรงนี้ โอเค ไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่านะฮะเขาเป็นของเล็กอะเราเป็นของใหญ่เราจะเป็นของเล็กกับเขาได้ไหม เออเราไม่อยากเป็นของใหญ่นะฮะเดี๋ยวมันดึงดูดสายตาเขาเกินไป โอเค เอาเป็นคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ จิ๊บโอเคเรียบร้อย ลงไปเย็นดีไหมนะแมวก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายอยู่ข้างบนชั้น2นี่แหละ ชึบ ชึบ เฮ้ยทุกคนมันมีตัวหนึ่งกำลังขึ้นมามันมีตัวหนึ่งขึ้นมา อยู่นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นอยู่นั่น ไอ้วิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว ชิบหายแล้วทุกคน วิ่งผ่านมาได้ไงวะเนี่ย ไม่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 อย่าไม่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 เอาไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไม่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 อย่าตามมาอย่าตามมาไม่เอา อีกแล้วเนี่ย เฮ้ยใจหายแวบ โอ้ สนุกอ่ะเมื่อกี้อย่างมันเลย ต่อไปนะฮะมีฟาร์มมีโรงยิมแล้วก็มีศูนย์การค้า อะไรดีนะ เฮ้ยเรามี โอ้หลวงพี่ โอ้ เฮ้ยเราได้ซ่อนอีกแล้วหลวงพี่ อ้าวหลวงพี่หลวงพี่เป็นตัวอะไรเนี่ยอ้าวหลวงพี่หายไปแล้วไม่เป็นไรเราค่อยไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทีหลังก็ได้ ตอนนี้เราเป็นต้นอันนี้นะฮะไม่รู้จะอยู่ตรงไหนดีมันน่าจะเนียนตรงนี้ไหม มันก็น่าจะเนียนอยู่หรอก อยู่ ตรงนี้แหละ หวังว่าจะเนียนนะ กัดยิงมาก อย่ามาทางนี้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อย่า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 ฉันไม่อยากตายฉันไม่อยากตายฉันไม่ตาย ติดติดติดมัน โอ้โอ้เดี๋ยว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  ทุกคนตอนนี้เราอยู่ข้างบนนะ เอ้ยเราก็สามารถรอดอย่างนี้ได้ไหม เอออยู่บนนี้แหละ นี่ เป็นไงล่ะ มหาเทพอยู่แล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ ทุกคนมาเป็นต้นคริสต์มาสเลยนะเนี่ย หาทำ ตอนนี้เหลือผู้ลี้ภัย3 คนนะฮะแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเราอยู่บนนี้แน่นอน เพราะจุดที่เราอยู่มันอยู่บนนี้เลย <laughs> เป็นฟักทองอยู่บนต้นไม้ <laughs> รอดเว้ยคราวนี้ ตัดใจ <laughs> เป็นไปได้ไงวะ เฮ้ย เดี๋ยวใช่แล้วเมื่อกี้ที่เรารอดเพราะเรามีหลวงพี่เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในด่านว้าวศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะ เอาสุสานดีกว่านี่สุสานแบบนี้บอกเลยว่ามันเป็นแบบที่ มีของให้ซ่อนเยอะมากมั้ง เราจะได้เป็นผู้ อ้าวเป็นผู้แสวงหา โอ้ยหาก็หาเขายังไม่เจอยิงก็ยังไม่โดนเลยจะเป็นผู้แสวงหาแล้วโอ้ ฮะเราเหลือผู้ลี้ภัยอยู่แค่3 คนเท่านั้นเหรอ ใครก็โอ้โอ้ เดี๋ยวขอนไม้แปลกๆนะ เฮ้ยไม่ใช่มันหลอกเรา อยู่ไหนกัน โอ้เดี๋ยวทุกคนเห็นไหมนั่นโลงศพอยู่บนต้นไม้ คิดได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวจึ๊บโอเค แกไม่รอดแน่ไอ้โลงศพกระสุนหมด อย่าขยับอย่าขยับอย่า เฮ้ย ลงมา เล่นซ่อนบนต้นไม้เชียว จะทันเวลาไหมเนี่ย โอ้ยเฮ้ย ไม่น่าเดี๋ยวดูเหมือนว่าฉันต้องขึ้นไปบนนี้ โอเค ได้ไหม ยิบยิบยิบ ออกมา จะออกไม่ออกอี แกนี่ จึ๊บลงศพจ้ารู้ตัวซะด้วย มีการล่วงนะคะ เฮ้ยหลบต้นไม้ มาซะดีๆปึ๊บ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  ลงมาลงมาโอ้ยกระสุนก็ยังหมดตอนนี้ โอ้ยเย่ฆ่าได้แล้วหนึ่งตัว เดี๋ยว เรา ไม่นะหลวงไม่ เราฆ่าหลวงพี่ไปแล้วหลวงพ่อหลวงพี่ อะไรไม่รู้ ตอนนี้เหลือ2คนนะฮะ มันก็อยู่บนต้นไม้กันหมดเลยเราจะเอาลงมายังไงเนี่ยโอ้โห RIP ซะด้วย นั่นเห็นไหมไอ้มันอยู่บนนั้น นั่นไงต้นไม้เดินได้โอ้ขึ้นไปไงวะเนี่ย เอ้ยว่าแล้วเราต้องแพ้แน่ๆอยู่บนต้นไม้ขนาดนั้นโอ้โห ไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปแคสเกมของเราในวันนี้นะคะก็มันมากๆเลยทุกคนก็แบบซ่อนกัน ขี้หดตดหายกันเลยทีเดียว <laughs> ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะคะทุกคนก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า